สายต่อไปเลยนะคะ พี่ถนอมไปที่สมุทรสาครค่ะ คุณดาวิการนะคะ สวัสดีค่ะ
ดาริการค่ะ สวัสดีค่ะ
ดาริการอ่าเชิญเลยครับถามว่า
ดาอ๋อดาดาริการสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
เอ่อจะถามว่าอย่างหย่ากันแล้วก็ทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ที่เขตอะค่ะ ว่ามีส่งเสียเลี้ยงดูบุตรเดือนละเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาตั้งแต่โควิดมาเนี่ย คือเขาไม่ได้ส่งเลย
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
สามปีละ
ได้หย่าร้างกับสามีจดทะเบียนหย่าและบันทึกหลังใบหย่าไว้เรียบร้อยว่าเขาจะจ่ายค่าเลี้ยงดูค่าดูแลบุตรอะไรเดือนละเท่าไหร่ได้ทำไว้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ทำไว้ค่ะ
อืมแต่พอถึงเวลามีปัญหาขึ้นมาก็ไม่ได้จ่ายตามนั้นใช่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้จ่ายเลยค่ะ
อืมไม่จ่ายเลยคำถามที่ต้องการทราบคือ
อืม
อันนี้เราสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างคะ
เอาไว้นั่นแหละไปฟ้อง เอาใบนั่นแหละ บันทึกหลังใบหย่านั่นแหละครับเอาไปฟ้องบังคับคดีให้ปฏิบัติเป็นไปตามข้อตกลงนั่นแหละครับนั่นคือสัญญาครับ
อืม
อืม
อืม และอันนี้ฟ้องก็คือเราต้องไป
ใช่นั่นคือสัญญา
ยื่นกับ ศาล
อ่าเอาอย่างนี้ครับคุณคุณคุณดาวิการคุณดาวิการครับอย่างนี้ก่อนนะ
ครอบครัวหรืออะไรคะ ค่ะ
ปรึกษาที่นี่เนี่ยไม่ได้แนะนำว่าต้องไปฟ้องไปร้องกันก่อนนะครับเราจะเน้นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนี่มันเป็นข้อพิพาทแล้วล่ะใช่ไหมเมื่อไม่ตามตามข้อตกลง
อืม ค่ะ
อืม
นะ
ค่ะ
เราก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงด้วยนะอันนี้ผมก็ต้องคิดถึงอีกข้างหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดอ่า
อืม
ถามว่าแล้วเขามีตังค์ไหมอ่ะ เขามีเงินไหมเขามีรายได้ไหม
ฐานานุรูปเขาเป็นยังไง
เออเขามีเงินมีรายได้ที่จะต้องมาจ่ายอันนี้เขาเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรใช่ไหมตามตกลงนะ
ก็ อืม ค่ะ
อืมถามว่าเขามีไหม ถ้าเขาไม่มีจะทำอย่างไรดีล่ะ ถ้าเขาไม่มีเขาก็ไม่ได้จ่ายถ้าเขามีและไม่จ่ายนี่แสดงว่าไม่รับผิดชอบ
อืม
ไม่รับผิดชอบก็ฟ้องบังคับนะครับ
อ่า
ให้เขาต้องชดใช้ได้ไม่ชดใช้ก็บังคับยึดทรัพย์มาขายทอดตลาดเอาเงินมาได้
ค่ะ
แต่ถ้าเขาไม่มี นะครับทั้งรายได้ต่อวันต่อเดือนไม่มีทรัพย์สินก็ไม่มี
อืม
ไปฟ้องก็ได้กระดาษมาใบหนึ่งคือคำพิพากษา
ค่ะ
นะครับไปยึดไปบังคับอะไรมาไม่ได้เลยเพราะเขาไม่มีทรัพย์
อืม
นะครับรอไว้จนกระทั่งโน้นแหละครับสิบปีเมื่อไหร่มีก็ไปเอามาถ้าไม่มีก็บังคับอะไรไม่ได้
อืม
เพราะงั้นกลับมาที่ข้อเท็จจริงว่า
อืม
เขามีไหม ถ้าเขาไม่มี จะจะไปฟ้องก็ยังไม่ได้อะไร
ใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้ต้องให้ใช้วิธีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันก่อนไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดสมุทรสาครใช่ไหมบ้านอยู่ที่นั่นใช่ไหมทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
คือตัวหนูอยู่ที่สมุทรสาครแต่เขาอยู่บางบัวทอง
อืม อยู่บางบัวทองก็ไปที่สมุทรสาครก็ได้ให้ทางสมุทรสาครเนี่ยเชิญอดีตสามีมาเจรจากันนะครับว่าถ้าคุณหย่ากับเขาแล้วแล้วคุณไม่รับผิดชอบเขาตามข้อตกลงหลังใบหย่าเนี่ยนะเขาสามารถฟ้องบังคับดำเนินคดีกับคุณได้
ค่ะ อืม
ยึดทรัพย์มาได้ อย่างเงี้ยครับให้เขาต้องชดใช้ชดจ่ายถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีมีเท่านี้ก็เจรจากันอืม
ค่ะ จดเบอร์อัยการนะคะ
โอเคไหมคุณดาวิการ
ค่ะ
นะให้รู้สิทธิ์ตรงนี้ก่อนนะให้รู้สิทธิ์ก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่ถ้าปรึกษาผมก่อนหย่านี่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
<laughs> ยังไงพี่หนอม บอกว่า
อืมจะบอกว่าไม่เอาอะรายเดือนอะเอามาเป็นก้อนทีเดียว
ยังไงคะ
อ๋อตัดปัญหา
อืม
อ๋อ
ไป
จ่ายมาเลยก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ก้อนเล็กไม่รู้ละจ่ายมาวางไว้ก่อน
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการจ่ายรายเดือนเนี่ยส่วนใหญ่ผิดนัด
อืม
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ตรงบ้างอะไรบ้าง
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่ตรงอ่ะไม่จ่ายเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะฟ้องหย่าเรียกค่าเสียหายนี่ขอจ่ายเป็นก้อน
อืม
เว้นแต่เขาไม่มีอ่ะนะก็ต้องดูข้อเท็จจริงอ่ะนะอยู่กับเรามันก็ไม่มีไปอยู่กับคนอื่นก็จะมีไหมเนี่ยนะ
ค่ะ สำคัญที่ข้อเท็จจริงเนาะ
เออ ถ้าจะฟ้องเรียกเงินกันอย่างนี้ปั๊บไม่ต้องเอารายเดือนอ่ะเอารายวันวันเดียวนั้นแหละครับ จ่ายมาเลิกแล้วต่อกันไม่ต้องเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะได้ไม่ต้องนำมาสู่ข้อพิพาทเนี่ยมันจึงนำมาสู่การฟ้องกันอีกอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
นะคุณจดเบอร์ไว้หน่อยนะจะได้ให้อัยการเขาเชิญมาเจรจากันก่อนนะ
อืม อืม ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ศูนย์สามสี่
ศูนย์สามสี่
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สี่สองสามค่ะ
สี่สองสามอันนี้คืออัยการสมุทรสาครเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับด้านคุ้มครองสิทธินะบอกว่ามีปัญหาแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ฉันกับอดีตสามีหย่าร้างกันแล้วตกลงหลังใบหย่ากันแล้ว
อืม
นะครับแต่ต่อมาเขาผิดนัดไม่ชำระอยากให้ทางอัยการในเชิญอดีตสามีมาเจรจาพูดคุยตกลงกันหน่อย นะครับให้ท่านช่วยก่อนท่านจะช่วยและการไกล่เกลี่ยนี่มันไกล่เกลี่ยออนไลน์ได้นะไม่จำเป็นจะต้องไปอย่างเดียวก็ได้นะ
อืม ค่ะ
โอเคค่ะ
โทรทางโน้นวิดีโอคอลทางโน้นทางนี้สามสายคุยกันโอเคไหมเข้าใจนะจ่ายนะถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวเขาไปฟ้องบังคับดำเนินคดีนะยึดทรัพย์ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
อืม
นะคะ คุณพี่ดาริกา
โอเคนะครับสวัสดีครับ